รถเกี่ยวคูโบต้า เอส เค เจ สาม จาก สามหมื่นห้าพัน เอาไป สามหมื่น ขายตามสภาพครับ รุ่นโปร ใช้งานปกติ รถเกี่ยว เอส อาร์ เจ สาม รุ่นโปร จากราคา สามหมื่นห้าพัน เหลือ สามหมื่น โอเค ต่อไป สามสี่ ตัวเปล่า ขายตามสภาพ จาก แสนห้าหมื่นเก้า เหลือ เจ็ดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดหมื่นเก้า
มีเล่ม ใช่ครับ เล่มทะเบียนพร้อม
อ๋อนี่ลดครึ่งต่อครึ่งเลย
ใช่ครับ ตัวเปล่า
ตัวเปล่า
ใช่ครับ หรือใครหาอะไรสามสี่ มีแยกอะไรอยู่ครับ สามสี่ตัวเปล่า เจ็ดหมื่นเก้า มีเล่ม สามสี่เจ็ดหมื่นเก้า ตัวเปล่า ใครที่หาอะไรสามสิบสี่แรง มีอะไรสามสี่ แยกชิ้นส่วนขายครับ
อะไร
ใช่ครับอะไร
สามสี่ศูนย์แปด
ใช่ครับ จาก
คันนี้หรือว่าคันอื่นอ๋อ
คันอื่นคันอื่นคันอื่นครับ
ครับผม
มีอะไรสามสี่เผื่อใครหา
มีเยอะไหมครับ
เยอะอยู่ครับ
หลายคันเนาะ
หลายครับ เยอะแยะ
อันนี้สี่เจ็ด
ใช่ครับ คันนี้เพิ่งทำ สี่เจ็ด ใช่ กำลังเก็บสภาพคันนี้เอามาให้ชมก่อน สองชิ้นด้านหน้าผาหลัง จากสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าเหลือสองแสนสี่หมื่นเก้า ด้านหน้าผาหลัง
ดัดหน้าผ่านหลัง
ใช่ครับ
แล้วก็พร้อมบิ้วทำเสียใหม่
ใช่ครับทำสีให้ใหม่
โอเค
สองแสนสี่หมื่นเก้า
ครับผม
บิ้วให้ใหม่สวยๆเลยอันนี้เอามาให้ชมก่อน ต่อไปสามสิบหกแรง
สามหกศูนย์แปด
สามสิบหกแรง
คันนี้สองชิ้นอุปกรณ์สองชิ้นแสนหกหมื่นเก้า ด้านหน้าผ่านหลัง
ดัดหน้าผ่านหลัง
ใช่ครับจากราคาสองแสน เหลือแสนหกหมื่นเก้า ด้านหน้าผ่านหลัง เผื่อใครหาสามหกอยู่ แสนหกหมื่นเก้า ต่อไปสามหก บิ้วแล้ว
สามหก
อุปกรณ์สามชิ้นครับคันนี้พร้อมใช้งาน แสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้บิ้วพร้อมใช้งานแล้ว อุปกรณ์สามชิ้น แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เผื่อถ้าถ้าลูกค้าบอกว่า มาแล้วอยากได้อยากอยากอยากได้สามสิบหกเหมือนคันนี้แหละคะ เราจะ
สามสิบหกเหมือนคันนี้
เอ่ออุปกรณ์สามชิ้นเหมือนกัน
อุปกรณ์สามชิ้นบิ้วให้ใหม่ด้วย
ใช่อยากได้อยากได้ที่สวยเหมือนในคันนี้เลย
อยากได้สวยๆงั้นเอาราคาเหมือนกันไปเลย
แสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ใช่ครับเดี๋ยวบิ้วให้ใหม่อุปกรณ์สามชิ้นเหมือนกันเลย
คันโน้นเนาะ
ใช่ครับคันนู้นเผื่อใครอยากได้สภาพนี้
โอเค
อยากได้สภาพนี้แสนเก้าหมื่นเก้า เอาพร้อมใช้แบบนี้ไปเลยอุปกรณ์สามชิ้น เขาหน้าใช้งานได้ แสนเก้าหมื่นเก้าพันอุปกรณ์สามชิ้นพร้อมใช้งาน
ไม่สวยเลย
สวยๆเลยครับรถพร้อมใช้งานเลย
ราคานี้ส่งฟรีไหมคะ
ส่งฟรีสามร้อยโลครับมีของแถมให้ด้วย ได้ไปไม่อายใครแน่นอน
สองพันได้สภาพ
อ่าโอเคต่อไป
แมสซี่
ใช่แล้วครับ
ตัวนี้ขับได้ไหมครับ
คันนี้ขับไม่ได้ครับ
ขับไม่ได้
ใช่ขายตามสภาพ
ตามสภาพ
จากเจ็ดหมื่นเก้า
แล้วเครื่องอะไรมันติดไหมครับ
เครื่องติดอยู่ครับ
ติดอยู่นะ
ใช่ครับแต่มัน
วันนี้ขายตามสภาพ
ขายตามสภาพแล้วให้ลูกค้าไปเช็คเอา ราคาห้าหมื่นจากเจ็ดหมื่นเก้า
ห้าหมื่นบาท
ใช่ครับผมขายตามสภาพห้าหมื่นบาท
โอเค
ก็
แล้วก็จอห์นเดีย
จอนเดียจอนเดียเท่าไหร่ที่โยก แปดแปดหมื่นเก้าพันค่ะ
คันนี้แหละครับ เอาคันนี้จอห์นเดีย
ใช่ครับคันนี้จอห์นเดีย
ไม่ใช่ฟอร์ดนะ
ไม่ใช่ครับ จอห์นเดีย
จอนเดียจะห้าแรงค่ะ
จอห์นเดียเจ็ดสิบห้า
อันนี้ ตามสภาพเหมือนกัน
ตามสภาพ
ใช่ครับตามสภาพ เครื่องติดคันนี้ ใช้งานได้ปกติให้ลูกค้าไปเช็คเอาขายตามสภาพ แปดหมื่นเก้าครับด้านหน้า
เอาไปเช็คเอา
ขายตามสภาพใช่ครับเครื่องติดอยู่คันนี้ แต่ให้ลูกค้าไปเช็คเอาแปดหมื่นเก้า จอห์นเดีย ตู้ปั่นไฟยังอยู่อยู่ครับ
ไฟ
ตู้ปั่นไฟ ตู้ปั่นไฟยังอยู่
ตอนนี้ก็สามแสนห้า
ตัวนี้สามแสนห้าครับใครสนใจ
สามแสนห้าหมื่น
ใช่ครับ
ตู้ใหญ่ๆเลยนะ
ใช่ครับสามแสนห้าตู้ปั่นไฟ ใช้งานได้ปกติ สวยๆเลย สามแสนห้าหมื่นบาท ใครหาเครื่องปั่นไฟอยู่ น่าจะเปิดให้ก็ได้ ใช้งานได้ปกติ งานรับจ้างอยู่
กดสตาร์ทแบบนี้เลยนะ
ใช่ครับกดสตาร์ทครับ
โอเค
กดสตาร์ท manual manual start สามแสนห้าหมื่นบาท แอลสามสี่ศูนย์แปด
อันนี้ขายแล้ว
ขายแล้วรอส่ง คันนี้รอส่งครับ
แต่ถ้าเราทำเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะคิ้วเก็บรายละเอียดพร้อม
สามสี่
ใช่ครับ
ใช้ อันนี้ก็ขายแล้ว
เผื่อใครอยากได้สภาพแบบนี้ก็มี
อันนี้ แอล วัน
ใช่ครับ แอล วัน
เก็บจองแล้ว
แอลวัน ยี่สิบสอง เก็บสภาพพร้อมใช้
โอเค
สามสิบสี่คันนี้อีกคันหนึ่งก็เดี๋ยวให้ราคาราคาเหมือนกันจ้ะ ตัวนี้ขายตามสภาพนะคะ ลูกค้าไปเก็บรายละเอียดเอาเอง ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทยกคัน
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
หรือ ใช่
ขายแยกก็แยก
ค่ะ หรือไม่ก็เราก็ขายแยกอะไร เนาะตัวนี้
อ๋อครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะ ยังไม่ทันได้เช็คอะไร
เครื่องมันติดไหมครับ
เครื่องมัน มันต้องเช็ค
ต้องเช็ค
แต่ก็คือตอนแรกนะมันติดขับมาจอด แล้วตอนเนี้ย มันสตาร์ทไม่ติด
ครับ
เพิ่งเพิ่งขับมาจอดนี่แหละ แต่ช่างก็เลยยังไม่ทันได้เช็คอะไรเฮียก็เลยบอกว่า งั้นขายราคาเดียวกันไปก่อน
ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้า
แยกอะไรก็ได้
ใช่ค่ะ
โอเค
แยกอะไรก็ได้
สามสี่
ตัวนี้ยูโรห้าสิบห้าแรง ตัวนี้ก็ ยังไม่ได้เช็คเหมือนกันขายตามสภาพนี้ไปก่อน ค่ะ ยังไม่ได้เช็คยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตัวนี้ก็ขาย หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
หกหมื่นเก้า
ค่ะ ตัวรถกับใบดัน
ครับ
เนาะ ใช่ไหม หกค่ะ ตัวนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถกับใบดันจ้ะ ยังไม่ได้เช็คเพราะมันยังไม่ติด
ครับ
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ส่วนโฟล์คลิฟต์โฟล์คลิฟต์คันนี้ โฟล์คลิฟต์โฟล์คลิฟต์สตาร์ทติดไหมครับ คันนี้เอาไป ห้าหมื่น บาทจะใช้งานได้ปกติ
ห้าหมื่นบาท
ท่านใดที่หาโฟล์คลิฟต์อยู่นะคะ ตัวนี้จาก แปดหมื่น บาทเหลือ ห้าหมื่น บาทจ้า ยกใช้งานได้ปกติ ตัวนี้สูงเท่าไหร่
สองต่อ สองต่อ
สอง
สองสองสองห้า
ความสูงประมาณสองห้าสาม
ใช่ครับ ความสูงอยู่สองห้าถึงสามเมตร ห้าหมื่น โฟล์คลิฟต์ ห้าหมื่นบาทขายตามสภาพ ใช้งานได้ปกติ
รถเกี่ยว
ใช่ครับรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ ขายตามสภาพ เครื่องลูกค้าต้องเอาไปเช็คเอง เครื่องไม่ติดครับ
ไม่ติด
ใช่ครับแสนแปดหมื่นเก้า
แสนแปดหมื่นเก้า
ใช่ครับจากสองแสนสอง ขายตามสภาพเครื่องไม่ติด ลูกค้าต้องเอาไปเช็คเองแสนแปดหมื่นเก้า
ครับ
เจ็ดสิบ
อันนี้เจ็ดสิบเหรอครับ
ใช่ครับ แล้วก็ คันนี้
ราคานี้ส่งฟรีสามร้อยโลเนาะ
ใช่ครับส่งฟรีสามร้อยโล ขายขายตามสภาพต้องเอาไปเช็คเครื่อง เครื่องไม่ติด คันนี้ซูมไลออน จาก แปดหมื่นเก้าพัน เหลือ หกหมื่น บาทซูมไลออนขายตามสภาพ
อ๋อนี่ก็ไม่ติดเหรอครับติดไหม
คันนี้ติด
ติดอยู่
ติดไหมพี่วิทย์
อ่าได้ไม่ติด
อ๋อได้มันอืด
ลูกค้าก็เอาไปเช็คเองค่ะ
ใช่ครับหกหมื่นบาท
หกหมื่น
ใช่ครับหกหมื่น จากแปดหมื่นเก้า
อินเตอร์
เจ็ดหมื่นบาทพร้อมดันหน้าหาล้อใส่ให้
ค่ะ
เจ็ดหมื่นบาท
อินเตอร์ ใช่ครับ
ตามสภาพนี่เลยเอาไปเช็คเอาค่ะ
ขายตามสภาพ
รถมามันติดอยู่แต่ตอนนี้เฮียให้ขายตามสภาพก่อน
อ๋อ
เพราะว่าไม่ได้เช็คเดี๋ยวหาล้อใส่ให้ใช่ครับ
รถ ล้อหน้าเนาะ
ใช่ครับหาล้อหน้าคู่หนึ่งใส่ให้
ครับ
ดันหน้า ขายตามสภาพเจ็ดหมื่นบาท
ห้าหมื่น
แล้วก็อีสกิ ตู้แอร์ ห้าหมื่นคันนี้ลูกค้าเอาไปเช็คเครื่องเหมือนกัน
อิเซกิ
ใช่ครับอีสกิ
สตาร์ท
อีสกิห้าสิบห้าตู้แอร์
ยังไม่ได้เช็คสตาร์ท สตาร์ทไม่ติด
ห้าหมื่นบาท
เอาไปสภาพนี้
ใช่ครับห้าหมื่นบาทครับสภาพนี้ขายตามสภาพ ยังไม่ได้เช็คคันนี้
ฟอร์ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดหมื่นค่ะ
เจ็ดหมื่นครับคันนี้ขายตามสภาพเหมือนกัน
พร้อมดันหน้า
ดันหน้า
เจ็ดหมื่น
ใช่ครับเจ็ดหมื่น คันนี้ยังไม่ได้เช็ค
อะไรนะครับตัวไหนฟอร์ดเหรอ
ใช่ครับฟอร์ดเจ็ดเจ็ด
ฟอร์ดเจ็ดเจ็ดค่ะ
ฟอร์ดเจ็ดเจ็ด
ฟอร์ดอินเตอร์อินเตอร์เจ็ดเจ็ด
อินเตอร์เจ็ดเจ็ด
ใช่ครับฟอร์ดอินเตอร์เจ็ดเจ็ด
ค่ะ
ครับผม
ขายตามสภาพเจ็ดหมื่น แอล วัน ยี่สิบหก
แอล วัน
สี่หมื่นเก้าค่ะตรงนี้ก็ขายตามสภาพตัวเปล่า
ขายตามสภาพตัวเปล่า สี่หมื่นเก้าพัน
สี่หมื่นเก้า
ใช่ครับ แอล วัน ขายหายอยู่
ครับ
แล้วก็ หนึ่งแสนสองหมื่นขายตามสภาพครับแมคโคร
ตอนนี้มันต้องเอาไปทำอะไรบ้างนะเดี๋ยวนะวันนั้น
เอาไปเช็คปั๊มระบบไฟ
เช็คปั๊มระบบไฟแค่นั้น
ครับเอาไปเช็คระบบไฟเอาเครื่องดีอะไรดีแบบแค่เอาไปเช็คระบบไฟเอา
อย่างอื่น
แสนสอง
แสนสอง
ใช่ครับ
แสนสองราคานี้ไม่ได้ส่งฟรีนะคะยกเว้นแมคโครแมคโครขอค่าขนส่งจ้ะ
แมคโครไม่ได้ส่งฟรีหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
เอาไปเช็ค
ใช่เอาไปเช็คเองเครื่องดีอะไรดีอยู่มันเอาไปเช็คระบบไฟ
เอง ระบบไฟ
ใช่เอาไปเช็คระบบไฟเอา
ค่ะอ๋อตามสภาพนี้เลยจ้ะสามหมื่นบาทเอาไป แยกอะไรเอา ค่ะขายเป็นอะไรขายเป็นอันนี้ไป
ตามสภาพ
ครับ
สามหมื่น
ยังไม่ได้เช็คด้วยซ้ำเอามาก็ให้เอามารวมกันก่อน ค่ะคันนี้สามหมื่นบาท แยกอะไรอยากได้อะไรตัวไหนชิ้นส่วนตัวไหนทักมาจ้ะ เนี่ยขายแยกถ้ายกคันก็สามหมื่นบาท
ครับ
ค่ะ
แปด
ดี ซี หกแปดเนาะ
ใช่ครับมีเครื่องมา มีเครื่องให้ด้วยเพราะว่าเขารื้อเครื่องมาแปดหมื่น
เครื่องใช้ได้ไหมครับ
ต้องเอาไปเช็ค
ต้องเอาไปเช็คครับเพราะว่าเขารื้อเครื่องมา
อ๋อ ก็คือให้ไปเลยเนาะ
ใช่เดี๋ยวให้เครื่องไปด้วยมันมีเครื่องอยู่ครับ
ไปประกอบเอาเอง
ใช่
เท่าไหร่นะครับ
หกแปดแปดหมื่นบาท
แปดหมื่นบาท
ใช่ครับขายตามสภาพ
ครับ
ตามสภาพเอาไปเช็คประกอบเอง
ใช่ เขาแยกเครื่องมา
เครื่องอยู่ข้างใน
ครับ
ท่านใดที่หาอะไร เนาะ
อืมใช่ครับ
ขายแยกอะไร
แยกอะไร
ขายแยกอะไรเหมือนกัน
แยกก็แยกค่ะยกทั้งคันก็ยก
อ๋อ ครับ
หกสิบแปด
ใครอยากได้ตัวไหนก็ทักเข้ามาค่ะ
รถเกียวจนเดียว
จาก
ใช่ครับ
แปดหมื่นเก้าพันบาท หกหมื่นเก้า
เหลือหกหมื่นเก้าคันนี้จากแปดหมื่นเก้าพันบาทจอห์นเดีย
ตัวนี้เราได้รีวิวอยู่นะรีวิว
หกหมื่น
จอห์นเดียคันนี้ติดครับ
เหลือ
ติดขับได้
นี่ค่ะ
ติดขับได้
ใช่ครับ
เหลือหกหมื่นเก้าเนาะ
ใช่ครับจากแปดหมื่นเก้า
ด่วนเลยนะคะใครใครหาราคาที่ด่วนเลย
รถเกี่ยวจอห์นเดีย กระสอบ คันนี้ติดครับ
ครับ
ใช้งานได้ปกติคันนี้
ลงรถมาก็ได้รีวิว หกล้อ
แล้วก็
แล้วก็ไอ้เทเลอร์ตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรเหรอ
เทรลเลอร์หางปลา
เทเลอร์หางปลาใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็ห้าหมื่นจ้ะ
ห้าหมื่น
เทรลเลอร์หางปลาห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาทห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาท เทรลเลอร์หางปลา ใครหาอยู่ มีหางปลาให้
โอเค
มีกระบอก
ครับ
อันนี้หมื่นหนึ่งครับตัวนี้ เทรลเลอร์เหล็ก
หนึ่งหมื่น
ใช่ครับหนึ่งหมื่นขอโทษครับเมื่อกี้
ครับ
หนึ่งหมื่นบาท
ครับ
เทรลเลอร์เหล็ก